ค่ะวันนี้รอบ
รอโซบีด้วย
รอบชาติพันธุ์
รอบขวัญใจอะไรอะฮะ
รอบชาติพันธุ์
เออ วันนี้รอบชาติพันธุ์ก็เป็นอีกหนึ่งรอบที่เป็นวัฒนธรรมของอาจังหวัดเก็บตัว หลังจากที่เราเริ่มติดอกติดใจมานะฮะก็ถือว่าเป็นรอบที่ให้ทุกคนนั้นได้มีโอกาสได้แต่งตัวได้ครีเอทีฟว่าเออเราอยากทำเป็นใครเราอยากจะ cover เป็นใครหรืออยากจะนำเสนอเรื่องของมาลายูวันนี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าสงขลานะครับเป็นมาลายูทั่วๆไปก็คือว่าตั้งแต่บริเวณอาจจะปลายประจวบจนถึงมาลายูอาจจะเลยไปถึงแถบๆมาเลเซียด้วยซ้ำเพราะในสมัยก่อนเป็นวัฒนธรรมเดียวกันก็เดี๋ยวคอยดูนะฮะน้องๆเต็มที่ครับมาดูจากการแต่งตัวก็ สวยเจ็ดสิบ แปลกอีกสามสิบฮะนะฮะก็คือจะบางคนอาจจะขายคอนเซปต์แบบอาถรรพ์ ลึกลับนะฮะมี paint ตัวนะมีทำอะไรที่แปลกๆก็สนุกดีครับอีกหนึ่งอีเวนต์
พอได้เห็น culture ของฝั่งภาคใต้แล้วแบบน้องๆมาแบบ present อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆแล้วภาคใต้มาลายูเนี่ยพวกเราอาจจะห่างไกลเนาะเราต้องยอมรับก่อนว่าเราชินกับเหนือชินกับอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้เดาออกว่าชนเขาเผ่าภูเขาคอยาวเป็นไงแต่มาลายูวันนี้ผมว่าการถ่ายทอดออกไปน่าจะทำให้คนนึกถึงวัฒนธรรมที่มันหลากหลายหลายคนบอกโจทย์มาลายูก็จะนึกถึงผ้าปาเต้ก็จะนึกถึงแบบหนังตะลุงหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่น้อยๆที่เราแบบนึกได้แต่เที่ยวเนี้ยมันเลยไปถึงลังกาวีเลยไปถึงหลายๆสิ่งซึ่งอยู่ในคาบสมุทรเดียวกันนะฮะก็อาจจะห่างไกลจากที่เราจินตนาการเดี๋ยววันนี้ก็ลองดูครับ
ถ้าคนจะมงก็ต้องยังไงคะหมายถึงว่าได้รางวัลต้องแบบ represent ชุดได้
เอ่อผมว่าก็คงจะเหมือนเดิมอะครับแบ่งออกเป็นสองหมวดนะฮะโดยปกติก็คือหมวดแบบอลังการงานสร้างเห็นชัดเจนอีกหมวดหนึ่งก็คือหมวดที่ว้าวอะออกมาปั๊บตกอกตกใจถึงแม้มันอาจจะน้อยแต่ว่าจินตนาการได้เยอะแล้วก็แสดงเยอะก็อาจจะได้นะครับเพราะว่าโดยปกติก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะเรามาพิสูจน์ดูนะฮะว่าระหว่างคอนเซปต์นะผีนะฮะที่เคยชนะมาอยู่เรื่อยๆนะฮะ เข้าทรงองค์เจ้าอะไรนั่นนะฮะเต้นแรงเต้นกาน่าน่ากลัวปีนี้ยังคงยึด หัวหาดเป็นที่หนึ่งได้หรือเปล่าวันนี้ก็มีวันนี้ก็มีวันนี้ก็มี
หนักใจไหมคะที่ต้องตัดสินว่าแบบ
อ๋อไม่ฮะกรรมการเป็นคนที่นี่หมดเลยอะไรที่เป็นจังหวัดเจ้าภาพผมไม่เกี่ยวเลยนะฮะผมมานั่งดูเฉยๆจริงๆฮะเราก็บอกให้เขา enjoy ไปเลยแล้วแต่ วี ไอ พี ของ ในจังหวัดหรือคุณชอบให้ใครมาเป็นกรรมการก็ถือว่าเป็นการแชร์ความรู้สึกดีๆให้กับคนเลือกไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกคนที่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าดีที่สุดหรอกครับแต่อาจจะแบบตรงใจพอดีพอดีแต่คนที่ไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะครับเพราะว่าผมว่าทุกคนก็ตั้งใจดีครับ โอเคนะฮะโอเค
มามาครึ่งทางแล้วค่ะพี่วัดตอนนี้
เห็นแววคนจะมงหรือยังคะ
ก็ เห็นคนจะมงเห็นกลุ่มฮะเห็นกลุ่มคนจะมงแต่ยังไม่เห็นคนมง
อ่า
เพราะผมว่า เหลือเวลาอีกประมาณโอ้โหเป็นสิบวันเนาะอีกตั้งสิบกว่าวันอีกประมาณสองสัปดาห์ผมว่ายังมีเวลาที่หลายๆคนที่เป็นนางรองเนี่ยอาจจะวิ่งทันแล้วก็อาจจะพลิกวิกฤตทันนะมีนางงามบางจังหวัดถึงขนาดว่าจะจองตั๋ว final คนเดียวทั้งฮอลล์นะฮะเพื่อไม่ให้จังหวัดอื่นได้เข้า
โอ้โห
ไม่รู้เขาจะมาโกหกผมหรือเปล่าเวลาผมไลฟ์ก็บอกว่าขายเมื่อไหร่เขาจะขอเหมาทั้งฮอล
เราเราขายใช่ไหมครับ
อ่าล็อกเลยฮะเขาบอกล็อกไม่ให้ใครเข้าเลย
เราเราขายใช่ไหมครับพี่วัด
ขายสิครับมีเงินทำไมเราจะไม่ขายฮะ
อ๋อ
อ่าก็ที่นี่ first come first serve นะครับถ้าเกิดคุณให้เราประมาณสักเกือบยี่สิบล้านเราก็ปิดให้คุณเลย
อ๋อ ยี่สิบหลัก
ที่เหลือก็อาจจะต้องยืนชมแบบอ่าเงียบๆอยู่ข้างนอก
เออ
อ่ามี
มี มีม้ามืดตัวเต็งเข้ามา
มีม้ามืดตัวเต็งไหม ผมว่าอ่าม้ามืดขนาดจะแซงเลยขึ้นมาเป็นบนเลยเนี่ยณตอนนี้ยังมองไม่ค่อยเห็น นะฮะแต่ว่าม้ามืดเข้าสิบเนี่ยคงมี
อ่า
อ่าแต่ไม่ได้ม้ามืดโอ้โหฉันจะได้จับมือหรือได้มงใหญ่อันเนี้ยยังไม่เห็น ขึ้นอยู่กับปาฏิหาริย์เหลืออีกประมาณ
ปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์เหลืออีกประมาณสองวีค
เออ
มันก็ทำได้เอาทำไมใครจะทำไม่ได้ถ้าอยู่ๆเกิดสมมุติว่าคนนิยมชมชอบ
เออ
ขึ้นมาจากคนดูอาจจะหลักแบบห้าร้อยเจ็ดร้อยอยู่ๆมาดูสองหมื่น
เออ
ถ้าดูสองหมื่นแล้วขายอะไรก็ขายได้ขายอะไรก็ขายได้ คนตัวเต็งก็หนาวนะตอบไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความนิยมในมิสแกรนด์เท่านั้นที่คุณจะคลิกนะฮะวิกฤตของของใครก็แล้วแต่ให้เป็นโอกาสของคุณ
พี่วัดรู้สึกไงบ้างครับเขาบอกว่าคนมงปีนี้เดาง่ายมาก
ผมว่าหลายคนก็คงจะเดา แล้วก็จะโฟกัสไปที่คนสองคนแต่ผมว่าไอ้คนสองคนสามคนสี่คนเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่เดาได้แต่ว่าใครล่ะสุดท้ายที่จะต้องได้มงกุฎ missgrandthailand มงใหญ่ไปครอง อันนี้ยากครับแต่ถามว่าเดาสิบเดาห้าเดาไม่ยากครับนะฮะเดาง่ายนะฮะอาจจะแบบคลาดเคลื่อนนิดหน่อยแต่เดามงที่หนึ่งนี่บวกลบคูณหารหนักมาก นะฮะเพราะว่า มันมีปัจจัยเยอะในการที่เราจะคิดว่าเออมันควรจะลงที่ใครครับ
เปอร์เซ็นต์ B ทู บี จะมีไหมคะ
มีหมดละครับเพราะว่าผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่นี่มันไม่ได้แบบมีข้อกำหนดว่า อ่าต้องไม่แบบจังหวัดเดิมนะมงแล้วต้องไม่ไม่มีฮะเราไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยเราสนใจเรื่องว่า ใครมาแล้วมันดูดีขายของดีวางตัวดีแฟนคลับดีความนิยมดี อ่าอะไรนะผู้สนับสนุนชอบนะครับแบรนด์สินค้าชอบคนนั้นก็มงได้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจังหวัดไหนครับ
พี่วัดครับตอนนี้เหมือนแฟนคลับหรือว่าหลายๆคนก็จับทางได้ว่าเอ้ยมิสแกรนด์เป็นยังไงเนี้ยจะมีหักปากกาเซียนไหมคะ
ผมว่ามันมันก็อาจจะหักยากนะฮะ มันมันมันอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์ดูแกรนดูง่ายดูเอาที่เราจัดอ่ะมันจะดูไม่ยากหรอกครับเพียงแค่ว่าใครจะเป็นที่สุดเนี่ยอาจจะแบบฉิวเฉียด นะฮะมันอยู่ที่ไหวพริบปฏิภาณของแต่ละคนด้วยว่าจะสร้างซีนนับจากเนี้ย ไปเรื่อยๆเนี่ยใครจะได้ซีนเยอะที่สุดนะถ้าใครได้ซีนเยอะที่สุดก็คนนั้นก็โดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ถือว่าก็อยู่ในกลุ่มกลุ่มที่
เหมือนเหมือน
ก็
หลาย
ณตอนนี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มที่ทุกคนพูดถึงแต่ก็มีตัวบ้างที่โผล่ขึ้นมาใหม่ๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดหูแรงว้าวเลยแต่ว่าเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เนี่ยเขาก็เคี่ยนไม่หยุดเหมือนกัน นะปีที่สี่เนี่ยหลายคนเก่งมากตอนนี้นะเดี๋ยววันนี้หลังประกวดเสร็จเราจะมีแข่งขันภายในของเราเรื่อง best seller ให้เหลือสิบคนสุดท้าย ว่าใครเป็นคนที่ขายดีที่สุดของปีนี้สิบคน แล้วก็พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะแข่งให้เหลือห้าคน แล้วก็แข่งให้เหลือสองคนสุดท้าย แล้วก็ให้ประชันกันเลย นาทีต่อนาทีว่าใครจะได้มากกว่ากันไปเรื่อยๆ
จะมี best seller พ่วงมงใหญ่ไหม
เป็นไปได้เสมอ ถ้าเกิดคนคนนั้นพร้อมเราก็พร้อมฮะเออคนที่คนที่ฉลาดที่สุดคือต้องทำทุกเกมให้ได้ที่หนึ่งนะมันก็อาจจะทำให้เราค้านยากนะฮะ จะชงจังหวัดไหนก็บอกมาแล้วกันนะ
เหมือนเหมือนแฟนคลับบางกลุ่มเริ่มถอดใจพี่วัดเพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบมีคนที่ชนะทุกแคมเปญเขาก็เลยบอกว่ารู้แล้วแหละว่าใครจะมง
เอ่อถอดใจหมายความว่าไม่สู้หรือสู้เขาไม่ไหวอันนั้นผมเข้าใจนะฮะเรามาที่นี่เรามาเพื่อแข่งขัน แต่ถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณสู้เขาไม่ได้เพราะคุณแข่งเขาไม่ได้ อันนี้เราก็เข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ไหวจริง ๆ ก็ต้องยอมแล้วปีหน้ากลับมาใหม่ นะฮะง่ายนิดเดียว มันไม่มีอะไรที่จะทำได้ หรือถ้ามีอีกเวลาอีกประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ย ถ้าคุณทำได้อะคุณก็ต้องแบบหาวิกฤตให้กับตัวเองให้ได้ เพราะวิกฤตมันคือโอกาส ถ้าคุณยังไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบนี้ทรงมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ยังไปอยู่กับทรงมันอย่างเงี้ยยังไงมันก็จบที่ทรงนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณทำอะไรที่แหวกประหลาดขึ้นมานะฮะมันก็จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้ครับ
ตอนนี้มีบอสช้อยยัง
ยังเลยครับบอสชอยจะอยู่ที่ภาคมากกว่าคิด ถึงเวลาจะคิดที่ภาคก่อน แล้วในภาคก็จะไปเอาคนออกมา
ทุกครั้งพี่ณวัฒน์เลือกจากหน้างานไหมคะหรือมีในใจอยู่แล้ว
ไม่ฮะในในใจเอามาตั้งแต่แรก หมายถึงมาสะสมมาเรื่อยๆเอามันก็จะมีแบบเอ้ยอยากได้ ปีนี้น่าจะเป็นแบบ ภาคเหนือสองคนนะ บางทีก็อยากได้อีสานนิดนึง
อ่า
บางทีก็ใต้แต่ก็ตัดใจเหอะใต้ก็ไม่เอาก็ได้สมมุตินะ
อ่า
เอ้ย กลับไปเหนือดีกว่าก็ยังดูดีนะอ่าก็วนกันอยู่อย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ว่าจับตามองตั้งแต่แรกแล้ว
ครับก็ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของน้องแหละเอาจริง ๆ ถ้าน้องไม่ตก น้องไม่เงียบ น้องไม่หาย น้องดีขึ้นทุกวันยังไงน้องก็ได้ ง่ายนิดเดียวครับ
อ่ะขออนุญาตเข้า story ส้มล่าสุดเลยค่ะ
อ่านเห็นนึกแล้วต้องถาม
ยังไงบ้างคะ
ก็ ที่เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่
ใช่
คือผมเห็นเวทีนึงเขาเหมือนเขาอธิบายอะไรออกมา ว่าเออเขา empower นะเขาเป็นแบบเวทีที่แบบ สร้างพลังสร้างแบบอย่างให้กับผู้หญิง เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นอะไรเงี้ย เออนู่นนี่นั่น จริง ๆ แล้วผมไม่ story ก็ได้ต้องบอกก่อนนะครับ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าเอ๊ะ เออเราไป เราไป ทะเลาะเบาะแว้งกันทำไม เอาจริง ๆ สังคมในปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคมเหมือนสร้างม็อบ ถ้าเกิดสมมุติเขาพูดแล้วรู้สึกมันชอบธรรมเนี่ย มันก็จะพูดไปเรื่อยๆ แล้วคนก็จะคิดว่าใช่ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องออกมาอธิบายว่า ผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับสำหรับเรื่องของคนที่อยากจะมีเวทีใหม่ๆ ผมสนับสนุนทุกคน แต่ทุกคนที่มีเวทีใหม่ๆ ของตัวเองเนี่ยมันก็มีแนวทางที่ชัดเจน เริ่มต้นมาจากการยืนอยู่บนลำแข้งตัวเอง พูดตรงๆ ไม่ว่าจะเป็น Supra ไม่ว่าจะ International ไม่ว่าจะเป็น Miss Grand International ไม่ว่าจะเป็น Miss Earth นะครับหรือ Miss อะไรก็แล้วแต่นะฮะเขาก็ต้องมีวิธีของเขา แต่ว่ามันมีเวทีหนึ่งนะครับที่ Copy Miss Universe เราต้องยอมรับว่า Copy จริงๆ Copy ตั้งแต่วันแรกที่เปิดเวทีมา ก็คือนำ Miss Universe ผู้ชนะมาแถลงข่าวนำ Miss Universe ผู้ชนะมา launch โปรแกรมต่างๆนำ Miss Universe ผู้ชนะมาเป็นกรรมการนำ Miss Universe ผู้ชนะมาเดินบนเวทีสวยงาม <coughs> แล้วทุกครั้งที่เดินประกาศว่า Miss Universe ปีเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เป็น title ชัดเจน ในขณะที่สร้างเวทีตัวเองขึ้นมา ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องกล่าวอ้างตามที่ผมพูดไปว่าเอ้ย มันก็อาจจะไม่ใช่การเกิดใหม่แบบ real ที่เป็น real you หรือ empower ของคุณก็จะเป็น empower ตราบใดที่เป็น empower จริง คุณจะต้องเป็น empower ที่ produce ขึ้นมา แต่ถ้าคุณหยิบของคนอื่นมาเป็น empower ของคุณเนี่ยเขาเรียกขโมยนะฮะซึ่งบ้านเราอาจจะไม่ได้เรียกว่าขโมยเราอาจจะเรียกว่า copy มันน่ารักกว่า ก็คือว่าพูดง่ายๆ ขอโทษนะฮะเหมือนผมอยากจะเปิดร้านขายไก่ทอด แต่ผมอะไม่มีไก่ทอดผมทำไม่เป็น ผมไปซื้อ เค เอฟ ซี มาแล้ววางหน้าร้านเต็มเลย แล้วบอกว่าเนี่ยครับ ไก่ทอดณวัฒน์ขอขอบคุณ เค เอฟ ซี มันมันตลกอะฮะมันมันทำกันได้เหรอครับนะฮะมันก็ the one and only can do ฮะผมผมว่าไม่เคยมีใครทำถูกไหมฮะเรายกตัวอย่างให้เห็น ผมอยากจะขายไก่ทอดวันนี้ผมอยู่หาดใหญ่นะฮะแต่ผมอะคิดไม่ออกหรอกทอดยังไง ทอดยังไงอร่อย ผมทำไม่เป็น ผมรู้ว่า เค เอฟ ซี อร่อย ผมไปซื้อ เค เอฟ ซี ทำมาหน่อย แล้วก็วันนี้เราจะขายไก่ทอดณวัฒน์ขอขอบคุณไก่ทอด เค เอฟ ซี เอา follow กันเลย follow เลยไก่ทอด เค เอฟ ซี follow ไก่ทอดไก่ทอดณวัฒน์คุณว่านี่มันเป็น empowerment ไหมมันเป็นแรงบันดาลใจจริงหรอ แล้วมันจะเป็นแรงบันดาลใจที่มาจากสมองและขาของคุณจริง ๆ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นที่ผมพูดออกมาเนี่ย ผมคุยกับองค์กรแล้วไม่ใช่ผมพูดเอง องค์กรเขาก็ชี้ชัดไปในทิศทางเดียวกันว่าเขาถูกขโมย property บางอย่าง ถึงแม้นางงามจะหมดวาระแล้ว แต่ title holder และ name ยังไงก็ยังเป็นของเขา ถูกไหมฮะ เพราะว่าเวลาที่นางงามบางคนไปทำอะไรไม่ดี เช่นสมมุติว่านางงามคนนี้เกิดไปเป็นขโมยไปอะไรเงี้ย คนก็ด่าแบรนด์ มันต้องลง title holder อยู่แล้ว แต่เนี่ยคุณ take บางอย่างไปเพื่อสตาร์ทเวทีใหม่ของคุณ แล้ว follower ที่คุณบอกว่ามีอ่ะสองแสนกว่า ผมบอกเลยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มาจากเวที Miss Universe แล้ว real ตรงไหน แล้ว empower ตรงไหน เพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยให้ประเด็นแบบนี้ถูกเอาเปรียบเราแล้ว Miss Universe เป็นของคนไทยด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องอย่ายอม คนไทยทุกคนจะต้องช่วยกันติดแฮชแท็กนะฮะ Grand Universe the one and only <laughs> นะ อยากจะวอนคนไทยทุกคนไปถึงทุกๆที่เลยนะว่าตอนนี้เรามีเวทีที่ดีที่สุดในโลก สองเวทีคือ Miss Universe แล้วก็ Miss Grand International หรือ เอ็ม จี ไอ เพราะฉะนั้นน่ะเรามีดีที่สุดคนจะต้องอิจฉาริษยาเราไปอีกนานแสนนานชั่วชีวิตที่เราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเห็นยังไงปล่อยเขาแต่คนไทยทุกคนต้องอินในสายเลือดเหล่านี้บ้างต่อให้คุณจะทะเลาะกับเราต่อให้คุณจะน้อยใจเราไม่พอใจเราแต่สุดท้ายคุณดูตัวอย่างคนฟิลิปปินส์คุณดูตัวอย่างหลายประเทศเขาจะจัดยังไงเขายังเขายังบอกเขาดีเขารักษาเขาเรียกว่าสมบัติ ที่มันเป็นสมบัติของคนในชาติอันเนี้ยมันก็เป็นของคนคนไทยด้วยกันทั้งคู่ผมการันตีว่าเป็นของคนไทย นะฮะทั้งคู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายของทั้งคู่ก็คล้ายกันก็คือว่าเรามาจากอย่างของ เอ็ม จี ไอ มาจากศูนย์จริงๆที่ยืนอยู่บนลำแข้งจนถึงวันนี้ อย่าง Miss Universe ทางคุณแอนเขาก็ไปซื้อมานะครับก็อยู่ในมือของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนจะต้อง ช่วยกันช่วยกันช่วยกันปกป้องนิดนึงนะเพื่อเพื่อความเป็นศักดิ์ศรีของพวกเรานะเพราะฉะนั้นก็เลยพูดออกไปว่าเป็นก๊อปปี้แต่ผมต้องถามทุกคนว่ามันก๊อปปี้ไหมลักษณะแบบนี้ซึ่งถ้าเป็นผมผมว่ามัน อย่างเราเราไม่กล้าทำเพราะเราอาย ฮะ
พี่วัชชานี่เกี่ยวโยงกับเรื่องที่เจ้าของคนเก่าเขามีการมาฟ้องร้องคนที่ประเทศไทยไหมครับพี่วัชชา
ผมว่าพวกนี้ทำงานเป็นเขาเรียกว่าทำงานเป็นกลุ่ม นะฮะเป็นกลุ่มงานนะฮะมันมีหลายอย่างเดี๋ยวว่างๆจะเล่านิทานให้ฟัง เป็นนิทานปรัมปรานะฮะเกิดขึ้นมาประมาณสักปีกว่าสองปี <laughs> มันมีหมดละครับเพราะว่า ผมว่าผมว่าหลายคนคงคิดออกนะอย่าต้องให้พูดอะไรเยอะไปกว่านั้นเลยนะเราเป็นคนไทยด้วยกันจะยุยงส่งเสริมให้ใครก็มาฟ้องร้องคนไทยก็คิดดูให้ดีแล้วกันนะฮะกรุงศรีแตกก็เพราะคนบางคนมันเป็นกบฏของชาตินั่นเอง นะฮะ
จริงๆอันนี้มีการพูดคุยกับทางกองใหญ่ไหมครับว่าจะมีการออกเป็นหนังสือไปถึงว่า
อ๋อนะกองใหญ่เขาเป็นคนพูดครับผมก็เลยบอกว่าจะทำอะไรก็ทำให้มันชัดเจนนะฮะก็เร็วๆนี้ก็คงจะชัดเจนขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะชัดเจนมากขึ้น ภายในเร็ววันนี้ครับ นะฮะแต่ตอนนี้ช่วงที่ให้เขา อ่าเขาเรียกว่า settle ตัวเองด้วย แล้วก็รวบรวมปัญหาด้วย รวบรวมคู่แข่งขันด้วยรวบรวมผู้ต่อสู้ด้วยในการจัดทัพนะฮะก็ขอให้คนไทย อ่าเป็นกำลังใจให้ทั้งสองเวทีของคนไทยด้วยเรามีดีอยู่แล้ว นะฮะนอกจากคนไทยบางคนเท่านั้นที่แบบบ่นว่ามันจะไม่ดู Universe ไม่ดูแกนก็เลยพยายามไป ยกยอปอปั้นเวทีของประเทศอื่นนะฮะประหนึ่งว่าดีมากดีที่สุดดีมานาน แต่แต่เขาเพิ่งมีฮะ นะฮะเพิ่งมีแค่ครั้งเดียวครับและครั้งนั้นก็เป็นครั้งที่ full option universe ตั้งแต่ต้นจนจบ นะฮะเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆคิดให้ดีนะครับว่าสิ่งที่เขากำลังทำมันสมเหตุสมผลไหม มัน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 เอาแสงจากคนอื่นหรือเปล่า มันเอา title จากคนอื่นในการเริ่มต้นหรือเปล่านะครับ แล้วมันเป็นการหยิบนะฮะทรัพย์สมบัติของคนอื่น ฝรั่งเขาค่อนข้างจะถือมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำแล้วเราก็ไม่ได้ว่ากัน แต่ถ้าเราไม่พูดเลย เปรียบเสมือน เดี๋ยวก็จะหาว่าคนไทยดูเป็นคนแบบง่ายไปหรือเปล่า ก็พูดสักนิดนึงนะฮะ
พี่ว่าค่ะขออนุญาตอัปเดต Miss Grand International สักนิดนึงค่ะสำหรับเรื่องลิขสิทธิ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหของเราดีมาก ตั้งแต่แถลงข่าว Universe ไป เอ็ม จี ไอ มาเยอะมาก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแถลงเวทีไหนนะฮะ ดีครับ ปีนี้น่าจะถึง แปดสิบ ขึ้นไป สบายๆ นะครับ แต่ว่าทุกประเทศของเราคือแพงนะฮะ บอกไว้ก่อนของเราแพงทุกประเทศ เพราะว่าคุยกับคุณเทเรซ่าแล้ว ถ้าไม่แพงคือไม่ขาย ต้องการคัดกรองคนและเงินให้ชัดเจน ไม่ได้สเปะสปะ ไม่ได้มาจากประเทศที่แปลกๆ ไม่ได้มาจากประเทศที่แบบอยู่นอกประเทศ ไม่ได้มาจากประเทศที่แบบเออมีเอเจนซี่มาซื้อไปอะไรอย่างเงี้ย มาซื้อไปขายอีกทีหนึ่งไม่มี
แปลว่าเราก็จะต้องคัดเอ่อ เอ ดี ให้มากขึ้นใช่ไหมครับ
คัดจากตัวเงินเป็นหลักนะฮะ ก็คือถ้ามีเงินจ่ายก็ถือว่าคุณสมบัติก็มีความดีอยู่ในระดับหนึ่ง แต่นิสัยพื้นเพของคนนะเราไม่สามารถจะรู้ได้ในระยะสั้น แต่ว่าการมีเงินจ่ายในระยะในจำนวนที่เยอะก็ถือเป็นลางบอกเหตุที่ดีในเบื้องต้น แล้วก็จ่ายครั้งเดียวโดยไม่ต้องผ่อนจ่ายนะฮะ ก็ก็ดีฮะ สนุกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ฮะ เพราะว่าเราเตรียมพร้อมขึ้นทางเหนือนะฮะเพื่อเปิดทางให้ Universe ลงใต้
อ๋อ
อ่า
เหนือ
เราทำงานเป็นเราทำงานเป็นทีมฮะเราอ่า
ปีนี้
ปีนี้จะมีเพื่อนบ้านเข้ามาร่วมประกวดด้วยไหมคะสำหรับแกรนด์
ปีนี้แฟน
กัมพูชา
อินเตอร์
สองสอง
สองสองสองประเทศ
สองประเทศ
ทั้งสองประเทศ
เพื่อนบ้าน
กัมพูชาได้ director แล้วแพงกว่าเดิมเยอะดีกว่าเดิมเยอะ
อ่า
นะฮะเรียบร้อยโรงเรียนจีนอย่างไรก็มี Miss Grand Cambodia exactly เดี๋ยวจะไปร่วมประกวดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Grand Cambodia หรือ Universe Cambodia เดี๋ยวไปหมด เดี๋ยวคุณณวัฒน์ไปให้นะครับ แล้วก็เมียนมามีแล้วเรียบร้อยนะฮะเป็นดาราดังของเมียนมาแต่ขออนุญาตปิดไว้เป็นความลับเขาต้องการเปิดทีเดียวเดือนสิงหาคม เพราะว่าเขากำลังติดภารกิจรายการเรียลิตี้บางรายการอยู่
แบบ
จ่ายเรียบร้อยมาเยือนออฟฟิศ เอ็ม จี ไอ เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยการเงินดีดี
เออ
ไม่มีการอุ้มลงเวทีเด็ดขาด ในสัญญาเขียนเลยห้ามอุ้มลงเวที
แล้ว
การเงินดีทั้งสอง
หยอกหยอกหยอก
แบบนี้
ประเทศใช่ไหมครับบอส
อะไรนะ
การเงินดีทั้งสองประเทศ
อย่าเรียกว่าดีเรียกว่าโคตรดี
โอ้
เพราะว่าเรียกเท่าไหร่ก็เอา ขอให้ได้แล้วก็ขอ สามสี่ ปีล่วงหน้าเลย
แบบแบบนี้แฟนนางงามก็เต็มอิ่มกับเวทีอันดับหนึ่งกับอันดับสองของโลกเลยใช่ไหม
แน่นอนเรา top two pageant in the world.
เอ อ
We are not the copy one.
Yeah.
If they don't, don't want to copy, you must your produce your beauty pageant by your own. Don't bring any title like Miss Universe title to produce your the beginning edition.
That one is a copy Miss Universe. โอเค
โอเค
เริ่มแล้วเหรอครับอ๋อเหรอฮะ
เริ่มแล้ว
ในส่วนของอินโดล่ะคะพี่วัด
ฮะ
ในส่วนของอินโดลิขสิทธิ์
อินโดได้แล้วเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับ
เวียดนามนะ
คือไม่ใช่อีวาน
ไม่ใช่อีวานครับ ไม่ใช่อีวานครับ
เวียดนามนะครับพี่วัดครับ
เวียดนามอยู่เหมือนเดิมครับ เจ้าเดิมเพราะเรายังมีเวียดนาม host อีกครั้งหนึ่ง
อ่า
นะอีกอีกปี สอง ปีก็เซ็นไปหมดเรียบร้อยแล้วจ่ายเงินแล้วครับ เวียดนามของเราอยู่นิ่งไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวเราจะไปเวียดนามทั้ง Grand Inter เอ็ม จี ไอ และ Universe เราจะโชว์ว่า Grand and Universe number one in Vietnam. Thank you.
โอเค
กำ